สวัสดีค่ะพบกับพระฟ้าพระบ้านกันเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ EP ที่ 539 นะคะสวัสดีพี่ FC จ้ะแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่อาจจะเพิ่งเปิดมารับชมเนาะแม่ค้าก็ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชมแล้วถูกใจยังไงนะคะและถ้าประสงค์อยากจะปิดพระนะคะก็ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ID Line พระฟ้า123นะคะส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ0843622490 นะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะพี่ๆแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ค่ะเผื่อว่าพี่ๆจะได้ add ไลน์หาแม่ค้าโดยตรงได้เลยนะคะง่ายๆโดยการไม่ต้องพิมพ์ ID Line ให้ยุ่งยากนะคะวันนี้ทั้งหมด32รายการนะคะนำมาเสนอพี่ๆเหมือนเดิมค่ะทั้งหมด32รายการนะคะวันนี้ราคา เปิดราคาเริ่มต้นนะคะที่200บาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสะดวกโอนไหมคะมีส่วนลดนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะขอพี่ๆพร้อมรับนะคะวันนี้นะคะก่อนชมคลิปยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะเริ่มที่พระสมเด็จกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับพระสมเด็จพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะคะเวลาแจ้งปิดพระแจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมจ้ะ หมายเลข1ค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์ที่พระฟ้า123นะคะหรือกดลิงก์ใต้คลิปจ้า ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วก็ขอบคุณพี่ FC นะคะที่ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่ค้าทุกๆ EP นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หมายเลข1ค่ะวันนี้พระสมเด็จเปิดที่200บาทนะคะพี่ๆ200บาทค่ะสำหรับพระสมเด็จนะจ๊ะต่อไปรายการที่2ค่ะ ถ้าไม่สะดวกแอดไลน์นะคะพิจารณาให้ดีนะจ๊ะตอนที่แม่ค้าส่องนะคะ ด้านหลังนะคะเราเป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะในช่องของแม่ค้ายังมีอีกหลาย EP นะคะพี่ๆสามารถย้อนดูได้นะคะ หมายเลข2ค่ะ200บาทนะจ๊ะต่อไปค่ะหมายเลข3ขอบนะคะด้านหลัง รายการที่3ค่ะ200บาทนะคะพระสมเด็จเปิดที่200บาทนะจ๊ะพี่ๆต่อไปรายการที่4ค่ะ สามารถย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะคะพี่ๆที่พระฟ้านะคะช่องพระฟ้าค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบพระเครื่องนะคะหรือว่า ชอบสะสมพระเครื่องนะคะก็ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้1ช่องนะคะ200 บาทหมายเลข4จ้ะ ต่อไปหมายเลข5นะคะ ขอบนะคะด้านหลัง หมายเลขที่5ค่ะ200 บาทนะจ๊ะต่อไปหมายเลข6ค่ะ ช่องเราตรงปก 100% นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพิจารณาให้ดีนะคะ ก่อนจะปิดพระนะคะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะ หมายเลขที่6นะคะ200 บาทจ้ะต่อไปหมายเลขที่7ค่ะ ด้านหลังนะ รายการที่7ค่ะ200 บาทจ้ะ ต่อไปรายการที่8นะคะ ขอบนะด้านหลัง หมายเลข8นะคะ200 บาทเวลาแคปภาพหน้าจอนะคะพี่ๆแคปตอนแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะหมายเลข9ค่ะพัสดุพี่ๆท่านใดที่อาจจะยังไม่ถึงหรือว่ายังไงนะคะถ้านานเกินไปสามารถติดต่อแม่ค้ามาได้เลยนะคะแม่ค้าจะติดตามให้นะจ๊ะ ถ้านานเกินไปเดี๋ยวจะติดตามกันยากนะคะพี่ๆผิดพลาดประการใดจากแม่ค้านะคะแม่ค้ายินดีรับผิดชอบนะคะถ้าเกิดจากทางเรานะคะจะรับผิดชอบจนกว่าคุณลูกค้าจะพอใจนะจ๊ะ ขอบนะคะ หมายเลข9ค่ะ200 บาทนะจ๊ะต่อไปหมายเลข10ค่ะ ด้านหลังนะคะ เพราะบางทีก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะคะพี่ๆแต่ว่าทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ไหมคะก็จะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดถ้าเกิดว่าผิดพลาดจากแม่ค้านะคะ รายการที่10นะคะ200บาทจ้ะ ไปต่อรายการที่11กันนะคะ ถ้าเกิดการผิดพลาดจากขนส่งไหมคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่11นะคะ200บาทจ้ะต่อไปหมายเลขที่12นะคะ ดูเนื้อให้ดีนะคะสำหรับพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆโทรศัพท์แต่ละเครื่องสีไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นดูจากของแม่ค้านะคะ พิจารณาดูตำหนิให้ดี หมายเลขที่12ค่ะ200บาทนะจ๊ะต่อไปหมายเลขที่13ค่ะ ถ้าพี่ๆโทรมาแล้วแม่ค้าไม่ได้รับสายนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะติดต่อกลับไปเองนะคะเพราะว่าบางทีแม่ค้าก็ติดงานนะคะช่วงกลางวันค่ะ ขอบนะคะด้านหลัง หมายเลขที่13นะคะ200บาทต่อไปนะคะหมายเลขที่14ค่ะ ถ้าเร็วไปย้อนดูคลิปได้นะคะพี่ๆดูไม่ชัดเจนแอดไลน์นะคะที่พระฟ้า123นะคะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะไม่ปิดพระไม่เป็นไรค่ะพี่ๆเราสามารถแอดไลน์ทักทายกันได้นะคะ เผื่อวันไหนถูกใจรายการไหนนะคะพี่ๆจะได้ปิดทันนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะนี้ หมายเลขที่14 200บาทค่ะต่อไปหมายเลขที่15ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข15ค่ะ200บาทนะจ๊ะต่อไปหมายเลขที่16ค่ะ วันนี้ EP ที่539นะคะเปิดราคาเริ่มต้นที่200บาทนะคะ นั่นแหละ ถ้า EP ไหนไหมคะบอกว่าราคาเริ่มต้นนะคะพี่ๆก็คือราคาเริ่มต้นนะจ๊ะ ไม่ได้เปิดในราคาเดียวนะจ๊ะ หมายเลข16ค่ะ200บาทสำหรับพระสมเด็จนะคะวันนี้200บาททุกรายการต่อมารายการที่17ค่ะ ขอบนะด้านหลัง หมายเลข17นะคะ200บาทต่อไป หมายเลขที่18ค่ะ ขอบนะด้านหลัง200บาทรายการที่18จ้ะ ต่อไปรายการที่19จ้ะ ด้านหลังนะคะ200บาทรายการที่19ต่อมารายการที่20ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข20ค่ะ200บาทนะคะรายการที่20ต่อมาเลยค่ะรายการที่21กันเลยค่ะเป็นสมเด็จวัดชิโนรสนะคะนี่นะคะ วัดชิโนรสค่ะพี่ปี2512นะคะองค์นี้เป็นเนื้อผงนะจ๊ะนี่ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะพี่ๆ ด้านหลัง ด้านหลังในหน้านี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่านเห็นไหมคะ <laughs> วชิโนรสนะคะ เวลาส่องอาจจะนี่นะคะ แบบนี้อ่านชัดกว่าเลยนะคะ นี่นะคะ วชิโนรสค่ะ รายการที่ 21 นะคะ สมเด็จนะจ๊ะ ให้ชัดนิดนึงค่ะ รายการที่ 21 นะคะ สมเด็จวัดชิโนรสค่ะ ปี 2512 นะคะ เป็นเนื้อผงใบลาน 300 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระเนื้อผงติดทองเก่าแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการที่ 22 นะคะ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 จะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินจ้ะ แม่ค้าเป็นหวัดอีกแล้วนะคะ เป็นหวัดเก่งมากค่ะพี่ๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ๆ แม่ค้านี่อยู่กับฝุ่นเยอะค่ะพี่ๆ ก็เลยแบบ เป็นหวัดง่ายนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆ รายการที่ 23 นะจ๊ะ 250 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 24 องค์นี้สวยมากเลยนะจ๊ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ๆ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ นะคะ องค์จริงตรงปก 100% นะคะ พี่ๆ ออกเลยนะคะ ใต้ฐาน หมายเลขที่ 24 นะคะ 250 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธร ต่อมา 25 นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ พระปิดตาเก่ามากเลยจ้ะ ปิดตาเนื้อโลหะนะคะ หมายเลขที่25นะคะหมายเลขที่25 250 บาทจ้ะต่อไปหมายเลขที่26ค่ะ26นะคะเป็นพระนาคปกค่ะเป็นเนื้อโลหะเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นพระนาคปกนะคะเนื้อโลหะค่ะ ด้านหลังนะคะนี่ เก่าอยู่นะคะพี่ๆเก่าอยู่ค่ะ นะคะ รายการที่26นะคะ200 บาทนะจ๊ะ200 บาทต่อไปรายการที่27นะคะ27เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆสวยมากเลย เนื้อเก่าอยู่นะจ๊ะ นะคะ พระกิ่งนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งค่ะ เงามากสวยนะคะรายการที่27นะคะ350 บาทนะคะรายการที่27 350ต่อไปนะคะรายการที่28ก็เป็นพระกิ่งเช่นกันนะคะองค์นี้เป็นวัดช้างนะคะ นี่นะคะใต้ฐานนะคะ รายการที่28นะคะรายการที่28 350 บาทนะจ๊ะพระกิ่งวัดช้างนะคะ ต่อมานะคะ29ก็ยังอยู่ที่พระกริ่งค่ะวันนี้พระกิ่งเยอะมากเลย <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆเลือกได้เลยนะคะชอบแบบไหนก็แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะพี่ๆเผื่อว่า อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะเพราะว่าแม่ค้าสองก็บางคนก็อาจจะดูไม่ทันเร็วไปหรือว่าอะไรแบบประมาณนี้เนาะ อาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะโดยโทรศัพท์บางเครื่องหรือว่าดูอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ก็ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะพี่ๆแม่ค้าก็ถ่ายภาพไว้ชัดเจนอยู่นะให้พี่ๆได้ ดูรายละเอียดเพื่อช่วยในการตัดสินใจได้เลยค่ะรายการที่29นะคะพระกิ่งรายการที่29 350 บาทเช่นกันต่อมา30ค่ะ30องค์นี้โอ้โหเนื้อเก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆเป็นพระเชียงแสนนะคะ นี่นะคะ พระเชียงแสนสิงห์3นะคะปางเสวนาธรรมนะจ๊ะแบบห้อยขานี่นะคะปางเสวนาธรรมห้อยขาค่ะพี่ๆนี่นะคะเห็นไหมคะ เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ นะคะเก่าจริงๆนะคะรายการนี้ นะ เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆตามที่แม่ค้าส่งเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตรงปกนะคะช่องเราตรงปกแน่นอนแล้วก็ส่งจริงส่งทุกวันนะคะพี่ๆโอนเงินได้รับพระ1,000,000%ค่ะ หมายเลขที่30นะคะ350บาทจ้ะต่อไปหมายเลขที่31นะคะเป็นพระนาคปกนะคะศิลปะลพบุรีเลยค่ะเนื้อโลหะสวยๆเลยนะคะเป็น นะคะ นะคะพี่ๆเดี๋ยวแม่ค้าส่องให้ดู นี่ค่ะดูเนื้อให้ดีนะเนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ ด้านหลังบ้าง สำหรับพี่ๆที่ชอบสะสมพระเครื่องเก่าๆแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยไม่เป็นแบบประมาณพระปุกเลยนะคะเป็นนาคปกนะคะศิลปะทางลพบุรีนะคะเนื้อโลหะค่ะพี่ๆ350บาทนะจ๊ะรายการที่31รายการสุดท้ายค่ะเป็นพระงั่งนะคะตาแดงค่ะอุดกริ่งนะคะพี่ๆมีกริ่งนะจ๊ะ นี่นะคะ300 บาทค่ะรายการที่32นะจ๊ะ ถูกใจรายการไหนนะคะพี่ๆก็ add ไลน์หาแม่ค้าได้นะจ๊ะหรือว่ากดติดตามไว้นะคะพี่ๆเผื่อว่าวันไหนพี่ๆชอบอยากจะปิดพระหรือว่าอยากจะ บูชาองค์ไหนสักองค์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพี่ๆก็ add ไลน์ทิ้งไว้นะคะเผื่อว่าพี่ๆถูกใจจะได้มาปิดทันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะคะที่ส่งกำลังใจให้แม่ค้าทุกๆวันเลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อันไหนที่แม่ค้าพูดผิดพลาดไปยังไงพี่ๆก็สามารถที่จะบอกแม่ค้าได้เลยนะคะเพราะบางทีแม่ค้าก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ